อ่าตอนนี้เราได้เขียนดวงของคุณโยมอภิภพเลาหะเจริญยศขึ้นมาเนาะดวงนี้นี้ถ้าจะดูแบบราศีก็ถือว่าเป็นเป็นราศีพิจิกนะโยม ถ้าจะดูแบบลัคนาก็ถือว่าเป็นลัคนามีน ลัคนามีนนะตามเวลาตกฟาก นี่เป็นเขาก็จะยึดที่จะอู้ทั้งหมดนี้จะดูในศาสตร์ของลัคนานะโยมนะมีความลึกซึ้งมากกว่า ลัคนามีนนี้ <coughs> ถ้าถ้าเราดูเนาะก็คือก็จะดูทั้งข้อเสียข้อดีคือโยมเนาะ ถ้าเป็นข้อเสียของโยมที่เจออยู่ในเวลานี้มันจะเป็นเรื่องของการเงินนะโยมนะ นี่เป็นที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งมันสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนเมษายน
ครับ
สองห้าหกห้า มาถึงบัดนี้ก็คือปัจจุบันก็เป็นมีนาหกหกนะโยมนะก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของเงินจะต้องระวังจะต้องระมัดระวังโยมนะ จะต้องระวังมิจฉาชีพคนหลอกลวงคนโกงคนหักหลังในเรื่องของ เงินของผลประโยชน์มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดแล้วปัญหานี้จะไปสิ้นสุดเมื่อใด ปัญหานี้จะไปสิ้นสุดด้วยด้วยด้วยตัวมันเองนี่จะไปสิ้นสุดวันที่ สิบหก ตุลาคมสองห้าหกหกปีนี้โยม ดังนั้นในช่วงนี้วิธีแก้ไขคือว่าจงมีสติ ช่วงนี้นะมีสติอย่าโลภมาก อย่าเอาเงินลงทุนใหญ่เกินเกินกำลังตัวเองอย่าให้ใครยืมเงิน อย่าเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใคร นะ แค่นี้เองโยมดีอ่าดี <laughs> ปัญหาข้อนี้มันก็จะจะสามารถแก้ไขได้โยมจะดีขึ้นมาได้ <coughs> แล้วก็ ทีนี้อ่าโยมใครรู้เรื่องอย่างอื่นถ้าโยมมีคำถามโยมสามารถถามได้นะโยมนะ
ครับ
จะค่อยๆดูทีละเรื่องให้โยม
ครับครับเออแต่จะดูว่า ลงทุนได้กับครับมีหุ้นหุ้นส่วนพอดีจะไปลงทุนกับต่างชาตินะครับ
อ๋อ
แต่จะลงทุนปลายปีเลยยังไม่ได้ลงทุนช่วงนี้
อืม
ครับ
อืม การลงทุนกับหุ้นส่วน ต่างชาติปลายปีนี้สำเร็จโยม
ครับ
สำเร็จ ดีมาก
ดีด้วยใช่ไหมครับ
อ่าดีมากๆก็คือถ้าปลายปีก็ขอให้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เป็นหลังสิบหกตุลา
ครับ
สองห้าหกขึ้นไปเพราะช่วงนั้นดาวราหูจะยกย้ายออกจาก ดาวราหูจะยกย้ายออกจากภพการเงิน
อ๋อ อ๋อ
นะก็แปลว่าช่วงนั้นนี้โยมสามารถนำเงินของโยมเนี่ยไปลงทุนกับต่างชาติต่างประเทศได้อยู่
อ๋อคือลงทุนอย่างเอ่อผมผมจะไป
ถือว่าดี
ลงทุนถ้าสมมติลองลงทุนนะฮะถ้าอยู่เมืองไทยกับไปอยู่เมืองนอกไหนดีกว่ากันครับ
อ๋อคำตอบคืออยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอกดีกว่านะครับ
อ่า ดวงชะตาโยมถ้าเทียบระหว่างอยู่ประเทศไทยกับอยู่เมืองนอกเมืองนอกเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยกว่า
อ๋อครับ
ดวงชะตาโยมถูกโฉลกกับต่างประเทศต่างทวีป
อ๋อแล้วแต่ว่าถ้าลงทุนกับต่างชาติแต่อยู่ๆไปไปนี้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกัน
อ๋อได้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงต่างชาตินะโยมนะมันจะมีชาติตัวนะโยมนะคือดวงชะตาโยมนี่ถูกโฉลก ชาติอ่ากลุ่มชาติที่ดีที่สุดกับโยมจะได้แก่ทุกประเทศในทวีปเอเชียโยม
อ๋อ
เช่น ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์ เวียดนาม
ครับ
เกาหลี ทิเบต อินเดียโยมนะอ่าเป็นต้นเนี่ยทุกประเทศในทวีปเอเชียเนี่ย
อื
ดีที่สุด
มครับ
แล้วถ้าเป็นพวกฝรั่งอเมริกาล่ะ อังกฤษล่ะเป็นอย่างไร คือประเทศเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ในภพวินาศในดวงโยมนะ
อ๋อ
ก็คือไปทำได้แต่ เราจะต้องยอมรับมันจะมีปัญหาตามมาทุกครั้งโยมก็คือเหมือนกับว่างานก็งานก็ดีนะก็ได้เงินอยู่
อ๋อ
แต่มันก็จะมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจเข้ามาตลอดโยมนะอ่า
อ๋อถ้าทำถ้าทำที่จีนนะครับ
แต่ถ้า ได้โยมก็คือจีนก็อยู่ในเอเชียโยม
อ๋อปัญหาจะเยอะไหมฮะ
ได้ ปัญหาไม่ค่อยเยอะ
อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะปัญหา
ปัญหา อ่ามันก็จะมีปัญหาบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อครับ
คือปัญปัญหาเนี่ยมันจะมีตามธรรมชาติเนาะตามธรรมชาติมนุษย์เนี่ยแต่ถ้าหากว่าโยมค้าขายกับทุกประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียนะคือปัญหาจะน้อยมาก
อ่าอ่าอ่า อืม
อ่าความกุ้มอกกุ้มใจปัญหาใหญ่ๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีแต่อุปสรรคขวากหนามมีบ้างไหมตามธรรมชาติมันก็มีบ้างแต่เล็กๆน้อยๆเบาๆอ่าไม่ใหญ่โตไม่มีปัญหาใหญ่เคลียร์ได้จัดการได้แก้ไขได้
อืม อ๋อ อ๋อ จากดวงลงทุนนี่ถือว่าดีอยู่อยู่ในเกณฑ์ดีไหมฮะเกณฑ์ที่ว่าเอ๊ะไปแล้วมันไม่เจ็บตัวหรือว่า เหนื่อยถ้ามันดีอะไรเงี้ยฮะ
ดีโยม
มันดีใช่ไหมฮะ
ไปแล้วดีไม่เจ็บตัว แล้วการไปนี่สามารถไปได้ตั้งแต่ต้นปีนี้เลยถ้าอยากถ้าต้องการจะไป
อ๋อครับ
อ่าฟ้าเปิดทางแล้ว
ตั้งแต่ปีหกหกนี่ได้ไปจาก
ตั้งแต่ ต้นต้นปีนี้เลยโยมอ่าคือบัดนี้สามารถไปได้ทุกเดือนอยู่ที่ความพร้อมของโยมเพราะจากในดวงแล้วโยมดวงชะตาโยมสามารถไปได้
อ๋อโอเค อ๋อ อืมครับ
โยมจะไปต้นปีนี้ก็ได้หรือกลางปีก็ได้หรือปลายปีก็ได้
อ๋อแต่ถ้าลงทุนนี่หลังสิบหกตุลาดีกว่าเนาะ
อ่าจะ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 ดีกว่า หลังสิบหกตุลาจะจะดีกว่านี้เยอะ
อืม อ๋อโอเคแม้แต่ลงทุนในประเทศไทยก็ช่างลงทุนเองไม่ต้องมีหุ้นส่วนก็หลังสิบหกตุลานะครับ
แม่นนะโยม แม่นโยม แม่นโยมถูกต้อง
อ๋อ
เพราะว่าอย่างช่วงนี้ถึงยังบ่เหมาะสมกับการลงทุนใหญ่ๆเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมันอยู่ในภพการเงินของโยมอยู่มันดูดทรัพย์มันดูดทรัพย์มากราหูกินเงินดังนั้นช่วงนี้นี่ถ้าทำแล้วนี่โยมจะมีรายจ่ายสูงสูงเกินไปสูงเกินตัวไม่คุ้มโยมนะไม่คุ้ม
อ๋อครับ
ต้องรอให้ราหูย้ายออกจากภพการเงินไปสู่ที่อื่นก่อนนะดี ลงทุนทำอย่างแล้วการขัดการเจ๊งล้มละลายไม่มี
อ๋อ อ๋อ
แต่ช่วงนี้ถ้าทำอย่างใหญ่ๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเจ๊งที่จะล้มละลายฉะนั้นช่วงนี้เราทำอย่างอยู่กับประคับประคองงานเดิมคือดีไปเรื่อย
ครับ อืมแล้วทำเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มอย่างนี้ดีไหมครับ
ๆอ่าเดี๋ยวมาดูนะ
ทำเกี่ยวกับอะไรดี
อ่าดวงนี้ควรกับควรทำเกี่ยวกับอะไรดี
ครับ
มาดูอาหารเครื่องดื่มดีไหมเอ่ยอาหารเครื่องดื่มนี่ตัดออกไปได้เลยเพราะตกอยู่ในภพมรณะ
อ๋อ
ดาวอาหารเครื่องดื่ม อาหารเครื่องดื่มและการกินทุกชนิดอยู่ในภพมรณะทำแล้ว มันแย่มาก
ครับ
ไม่ได้กำไรจะไม่รวยเหนื่อย
ครับครับ
เหนื่อยมากแล้วก็ได้เงินน้อยแต่โยมนะบอกคุ้มค่าไม่คุ้มค่าเหนื่อย
ครับ
เราเราจะค่อยๆดูว่าเหมาะกับอย่างไรนะโยมค่อยๆดูไป
ครับ
ในขณะนี้ <coughs> เจอแล้ว ในพื้นฐานดวงชะตาของโยมนะโยมเนาะ
ครับ
คือว่า ในพื้นฐานดวงโยมนี้ดาวที่มีพลัง อันดับหนึ่ง คือดาวพฤหัสบดี
ครับ
ดาวที่มีพลังอันดับสอง คือดาวอังคาร และดาวพุธ มีสองดาว
ครับ
เรามาดูที่ดาวพฤหัสก่อน ดาวพฤหัสดีอันดับหนึ่งเนี่ยดาวพฤหัสนี้คืองานดังต่อไปนี้ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าเป็นเอกชนก็คือธุรกิจการศึกษาทุกรูปแบบ เกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโรงเรียนสอนพิเศษ โรงเรียน วิทยาลัยมหาวิทยาลัยการศึกษา นะ ทำได้หมดเลย ดาวพฤหัสยังหมายถึง ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ โรงพยาบาลนะโยมนะ
อื
โรงเรียนโรงพยาบาล
ม
สถานพยาบาลเนาะ
ครับ
แล้วก็ อันดาวพฤหัสนี้ยังหมายถึง การจำหน่ายอันนี้วัตถุมงคลพระเครื่อง เทวรูปพระพุทธรูปต่างๆนำเข้าส่งออก
ครับ
ดี อันนี้ดี แล้วก็ต่อมานี้ดูอันอันดับสองเนาะก็คืออังคารกับพุธมามาดูที่ดาวอังคารก่อน ดาวอังคารนี่คือธุรกิจดังต่อไปนี้ในด้านเอกชนเนี่ยดาวอังคารคือธุรกิจ รถยนต์ ยานรถยนต์ยานยนต์นำเข้าส่งออก ขายรถซ่อมรถพ่นสีรถล้างรถ เปิดให้เช่ามือหนึ่งมือสองได้หมด จำหน่ายอะไหล่ยนต์ ดาวอังคารจะหมายถึงจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์
อ๋อ
เครื่องมือทางการแพทย์ แล้วก็ เครื่องมือการก่อสร้างทุกชนิด
อืม อ๋ออ่าวัสดุก่อสร้างนี้ได้นะ
วัสดุการก่อสร้างทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมด
ครับ
แล้วก็ดาวอังคารนี่ยังหมายถึง ช่างตัดผมโยม บาร์เบอร์
อ๋อ
ตัดผมทำผม แล้วก็ขายนาฬิกา นำเข้าส่งออก
ครับ
ขายนาฬิกาต่างๆ ขายนาฬิกาแพงๆก็ได้ <laughs> แล้วก็อันต่อมานี้ ก็คือ ดาวพุธ
ครับ
ดาวพุธก็ดีดีอันดับสอง ดาวพุธนี่คือการทำงานด้านเอกสาร
อ๋อเอกสาร
การเอกสารทั่วๆไป การเจรจาติดต่อประสานงาน เลขานุการ
อืม
นักแปลภาษา ล่าม ไกด์ บริษัทนำเที่ยว
อ๋อ
บริษัทนำเที่ยว แล้วก็ อัน ขายเสื้อผ้า แฟชั่น
อ๋อได้ใช่ไหมครับ
เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายต่างๆเนาะ แล้วก็จำหน่ายเครื่องมือสื่อสารก็คือมือถือ เนาะ
อืม
ขายมือถือเครื่องมือสื่อสาร ลำขายไมค์ลำโพงเครื่องเสียง
อืม
เครื่องเสียงต่างๆ ขายสัตว์ ขายสัตว์ประเภทสุนัข
อ๋อสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช่ไหมครับ
แมว สัตว์เลี้ยง บางคนก็เพาะพันธุ์ บางคนก็เปิดร้านขายอาหารสัตว์ ดูแลสัตว์
อืม อ๋อ
ตัดขน อาบน้ำ <laughs> ขน
อ๋อครับ
แล้วก็ดาวพุธนี่ยังหมายถึง อันการทำงาน เป็นนักข่าว นักพูด นักคิด นักเขียน นักวิจัย นักวิชาการ นักการทูต ยูทูบเบอร์ นักพูด โฆษกพิธีกร ดีเจ
อืม
ความหมายกว้าง
อยากจะปรึกษาท่านอาจารย์ คือไปรอบแรกเนี่ยผมจะต้องไปเปิดร้านอาหารมันทำมันเลี่ยงไม่ได้อะเพื่อจะก้าวไปธุรกิจอื่นๆมันจะโอเคไหมหรือว่าเราจะเหนื่อยฟรี
อ่าก็คือได้โยมคือถ้าหากว่าเรา
เรามีวิธีแก้อย่างนี้ไหมครับ
ถ้าเราอ่าถ้าเราจำเป็นที่ต้องไปเปิดร้านอาหารก่อนเนี่ยก็ทำได้โยม
ครับ อ๋อทำ
แล้วก็ทำร้านอาหารสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยขยับขยายลองไปทำอย่างอื่นดู
อ๋อ อ๋ออ๋อครับแต่ว่าจะถ้าสมมติว่าหุ้นส่วนเราอะทำร้านอาหารได้แล้วเราทำไม่ได้
ทำได้ อ่าได้ อันนี้ช่วยได้เลย
อ๋อนั่นจะช่วยได้ใช่ไหม
อ่าหุ้นส่วนแล้วโยมมีหุ้นส่วนไหมล่ะ
มีมีมีครับต้องมี
มันผู้หญิงผู้ชายโยม
เป็นผู้ชายเป็น ผู้ชายอายุน้อยกว่าแต่คนจีนนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เป็นต่างชาติ
ได้ได้
อ๋อได้เหรอ
เขาจะช่วยเหลือโยมนี่แหละคือถ้ากรณีถ้ามีหุ้นส่วนดีเพราะว่าในดวงของอ่าหุ้นส่วนโยมน่ะดาวอาหารเขาอาจจะเด่น
อ๋อโอเค
ก็จะช่วย อ่าช่วยเกื้อหนุนกับโยมได้
อ๋อได้อ๋อถ้าดาวเดี๋ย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 วรอบหน้าค่อยเอาดวงเข้ามาดูนะครับ
ได้ได้ อ่า ได้ได้
โอเคนะครับ
ได้ <chuckles>
แล้วก็ทั่วๆไปครอบครัวมีอะไรไหมครับท่านอาจารย์ช่วงนี้
ครอบครัวเนาะครอบครัวนี้ก็คือว่าอยู่ดีมีสุขครอบครัวโยมนะปีนี้จะเป็นปีที่ครอบครัวโยมมีความสุขมาก
ผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัว อืม อ่า
ในเรื่องงานเรื่องเงินของทุกท่านก็ดีด้วยครอบครัวไม่ไม่มีปัญหาเลยครอบครัวดีดีมากๆอืมครอบครัวดีมาก
อืม ครับ โอเค ครับผม
ตัวโยมเองถ้าเป็นในช่วงเดือนมีนานะมันจะมีเรื่องให้โยมต้องคิดต้องทำเยอะมากในเดือนนี้นะ
ครับ อ๋อมีนาใช่ใช่ครับ
ใช่มีนาเนี่ยโยมต้องคิดต้องทำอะไรเยอะมากเลย <chuckles> แต่ดีนะไม่ไม่ใช่ว่าเครียดทำแล้วก็คือสำเร็จทุกอย่างและมีความสุขอืมแต่จะมีเรื่องให้ต้องทำเยอะหน่อยในในในเดือนนี้ <chuckles> แต่ดีดีหมด
อ่า อ๋อ ครับครับใช่ ครับอ๋อดีหมดตั้งแต่นี้ไปไม่มีไม่มีอะไรที่มันจะไม่นอกจากเรื่องเงินเสียไม่ไม่มีอะไรแย่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่โยมไม่มีไม่มีอย่างอื่นในดวงโยมถ้าดูภาพกว้างๆในปีนี้ในมิติอื่นๆมันดีหมดโยม
อ๋อ
มันดีขึ้นมาทั้งหมด
โอเค
ในเรื่องเช่นความความทุกข์อกทุกข์ใจอะไรที่โยมเคยเป็นมาสามปีในอดีตมันก็ไม่มีแล้วนะพอดาวราวดาวเสาร์ย้ายเมื่อวันที่หนึ่งมีนาเข้าสู่ภพวินาศโยมส่งผลทำให้ใจโยมมีความสุขขึ้นเยอะแต่เมื่อสามปีที่ผ่านมาเออนั้นมีความกลุ้มใจเยอะเครียดเครียดสูง
อ่าอ่า อืม อ๋อใช่ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี่มีความแฮปปี้มาก
สุขภาพเหรอครับท่านช่วงก่อนสุขภาพไม่ดีเลยสามปีที่แล้ว
สุขภาพทาง อ่าสามปีใช่แต่ปัจจุบันก็ดีแล้วโยมอ่าดีจะจะดีไปอีกนานหลายปี
อ๋อ อ๋อ
สุขภาพจิตใจดีแข็งดีเข้มแข็งสุขภาพทางกายก็ดีแข็งแรงไม่มีปัญหาในปีนี้
อืม
ปีเนี้ยงานของโยมถ้าโยมทำอะไรอยู่ปัจจุบันก็ดีไปเรื่อยๆในในประเทศไทยที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ดีไปเรื่อยๆหรือถ้าต้องการไปทำต่างประเทศก็จะดีเช่นกันอ่า
ครับ อืม
แต่ที่เราควรดูแลหน่อยเนาะควรดูแลควรอันนี้หน่อยคือเรื่องของการเงินเราบางบางบางทีโยมอาจจะโยมอาจจะมีอ่าบริหารการเงินดีแหละแต่คนไม่ดีอ่ะหรือเช่นเพื่อนไม่ดีหรือคนใกล้ตัวไม่ดีอาจจะมาขอยืมเงินแล้วไม่คืนนะหรือว่ามาโกงนะโยมต้องระวังพวกนี้บางทีเราก็ของเราก็ดีของเรานะแต่คนอื่นเขาเขาเขาเข้ามาทำไงอ่าเข้ามาเป็นฝ่ายเริ่มกับเราไงเพื่อที่จะมาหลอกลวงเอาเงินเอาอะไรเนี่ยก็ต้องระวัง
อ่า อืม แล้วโชคลาภมีบ้างไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ โชคลาภโชคลาภนี้มีโยมมีโชคลาภคือเกณฑ์ที่โยมจะมีโชคมีลาภเนี่ยนะมันเริ่มในเดือนหน้าเลยโยม
อ๋อ
เพราะว่า
เริ่มเมษายนนี้นะครับ
ดวง ใช่ ดวงโยมนะเพราะว่าโยมเป็นลัคนามีนตามลำทุกฟากโยมมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเองแล้วดาวพฤหัสโยมเนี่ยจะมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเริ่มวันที่สิบเก้าเมษายนเดือนหน้าเนี่ยเป็นต้นไปถึงวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ด
อ๋อ
เป็นเวลาสิบสอง
อืม
เดือนที่ตัวโยมเองไปเป็นราชาโชค มันก็มีความหมายว่า บุญต่างๆที่โยมเคยสร้างมาในอดีต มันจะแสดงตัวตนแสดงให้ทำให้ชีวิตโยมเนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นในในด้านอะไรทำให้โยมมีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือทำธุรกิจอะไรที่ดีมากขึ้น
อ๋อ
มีช่องโยมจะพบเจอช่องทางที่โยมจะหารายได้หาเงินได้มากขึ้นเยอะขึ้นมหาศาล
อ๋อ อ๋อครับผม
พอจะไปเป็น ราราชาโชค แต่ในช่วง สิบสอง เดือนนั้นก็อย่าลืมทำบุญทำอะไรด้วย
ครับครับ
ถ้ามีบุญมีอะไรแล้วก็ไปร่วมทำตามกำลังศรัทธาเราโยมนะทำด้วย เพราะว่าตัวเองไปเป็นราชาโชคเนี่ยมันหมายถึงว่าบุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน
อ๋อ
รักษาศีล การเจริญภาวนา การบริจาคอะไรเนี่ย บุญทั้งหลายไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะกลับมาแสดงผลให้โยมเลยในสิบสอง
ครับ
เดือนนั้น
อ๋อโอเค
ฉะนั้นในช่วงนี้ไปเราจึงควรสร้างบุญสร้างบารมี
ครับ
แต่ดวงดีมาก
ดวงดีแล้วนะครับ
ใช่ใช่
<laughs> สามสี่ปีที่ผ่านมาแย่มากเลยครับท่าน
ย่าใช่สามสี่สามปีที่ผ่านมาเครียดเครียดจัดมากเลย เครียดจัดมาก มีเรื่องทุกข์ อ่าเกือบทุกวันเนาะ
โอเคเรื่องความรักคู่